ครับผมสวัสดีครับผมสำหรับผมก็ SMP.BY.SD สดเหมือนเดิมนะครับผม <coughs> ช่องผม SMP นะครับผม by SD นะครับผม ใน YouTube ครับ ไป search หากันได้นะ อันนี้ครับ re-rank มาใหม่ครับ ผมฝากถึง จี เอ็ม กับทีมงาน อาร์ โอ วี ด้วยนะครับผม อ่าพวกขยะเกมหรือพวก โง่ๆอ่ะ ทั้งหลายแหละ ที่ว่า มันเล่นแล้ว ที่เขารายงานไปอ่ะ อันนั้นมันหนักจริงนะครับ ฝากถึง ทีมงานกับ จี เอ็ม นิดนึงนะ ถ้าเขาไม่ไม่แย่จริงเขาไม่กด report แล้วครับ อันนี้คุณปรับมากี่รอบแล้ว อันนี้ season ที่เท่าไหร่แล้ว คุณ re-rank มากี่รอบแล้วนะครับ ผมก็ยังเจอควายเจอขยะเกมเหมือนเดิมนะครับผม ผมเห็นหลายช่องแล้วเหมือนกัน หลายเพจแล้วที่ลง YouTube บอกกับทีมงานให้แก้ไขแก้ไข ก็เห็นแก้ไขได้ขนาดนี้ ผมรู้ว่า report ไปไอ้ใช่ report ไปเขียน report ไปอะรายงานไปอะ ทีมงานมันมันอ่านไม่หมดหรอก มันหลาย หลายหลายคนที่กด report ไปนะครับ เศษหนึ่งส่วนสี่ของประชากรทั้งโลกเองที่กด report ไปอะนะ ก็ฝากถึงทีมงานนิดนึงนะ ของ อาร์ วี นะครับผม ถ้าทีมงานดูอยู่หรือ จี เอ็ม ดูอยู่นะ ใครดูอยู่ก็ขอให้ฝากบอกต่อๆกันถึงทีมงานนิดนึงนะครับ ดูนะครับ เดี๋ยวผมให้ดู เล่นเหี้ยมากเลย นี่ครับผม carry สามตัว บ้านพ่อลงแรงเอา carry มาสามตัวไอ้เหี้ยบ้าป่ะ กูบอกแล้วเก็บคะแนนเนี่ยมึงมึงอย่าอย่าอย่าให้พวกปัญญาอ่อนลงมาเก็บคะแนนนะครับ เก็บคะแนนมึงควรบล็อกไว้เลยบล็อกไว้อย่างละตัวอย่างละตัว นะ ไอทีเขาเล่น carry ห้าหรือ mage ห้านั่นแหละเขาเขาคือระดับ เขาเล่นแบบมีหัวคิดอะสไตล์เขามีหัวคิดนะ แต่สามตัวเนี้ยผมเชื่อเลยไม่มีหัวคิดนะครับผมแต่ถ้าเกิดผมกด report ไปอะนะ เอ ไอ มันก็จะหักหนึ่งคะแนนนะครับ แล้วถามว่าทีมงานของ อาร์ โอ วี จะตรวจสอบไหม กูบอกเลย ร้อยหนึ่งก็แค่หนึ่งเปอร์เซ็นต์ที่จะตรวจสอบนะครับกูกล้าพูดเลย นะ ฝากนิดนึงนะทีมงานนะ ถ้าไม่อยากให้เกมเจ๊งไปนะ มันก็ดีนะครับเกม นะ แต่คนที่เล่นนะมันมันควายเยอะนะครับผมฝากนิดนึงนะ ฝากแก้ไขนิดนึงนะครับ เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปหน้าผม SMP.BY.SD สดครับผม เจอได้ YouTube ครับ นะครับ จี เอ็ม มีปัญหาทีมงานมีปัญหาติดต่อเพจผมได้ครับ YouTube ครับ กดมาเลยครับ SMP.BY.SD สดครับเจอครับนะ ติดต่อมาครับ หลังไมค์ครับ แก้ไขไม่ได้กูบอกยังแก้ไขง่ายมา แล้วกูโชว์กด report แล้วนะหนึ่งคะแนนมึงดูนะครับ นี่หนึ่งคะแนนนะ stream อะพวก stream มาเจอกันเยอะนะเจอขยะเจอ ควายควายเยอะนะครับผม แต่เขากดไปเขาก็เจอแบบเนี่ยอย่างผมเนี่ยลบหนึ่งคะแนนนะฮะ ซึ่งมันไม่เป็นผลดีต่อต่อต่อเกมของมึงเท่าไหร่ธุรกิจของมึงเท่าไหร่นะครับกูบอกเลยนะ อีกไม่นานหรอกนะครับเดี๋ยวเจ๊ง ถ้ามึงปล่อยให้ควายขึ้นมาเก็บคะแนนบน rank อย่างนี้ครับนี่แค่ rank เตี้ยๆนะฮะ rank สูงระดับร้อยดาวร้อยหกสิบดาวร้อยเก้าสิบดาวก็โดนนะครับผม ฝากหน่อยนะ จี เอ็ม นะ ทีมงาน อาร์ วี นะ เดี๋ยวต้องให้มันเละไปกว่านี้นะครับผม อ่าผมก็มีมาชำแหละแค่นี้ครับสำหรับซีซั่นใหม่นะครับผม ไปเจอกันใหม่ซีซั่นหน้าครับผม ฝากติดตามฝากแชร์ด้วยเพื่อให้ทีมงานของ อาร์ วี เห็นนะครับผม คลิปนี้ก็ ลาเพียงเท่านี้ครับในคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ